ชาวราศีเมถุนเป็นช่วงเวลาแห่งการคิดวางแผนเพื่ออนาคตนะเพราะนั้นยินดีด้วยเช่นเดียวกันเดือนนี้ชาวราศีเมถุนก็จะโฟกัสในเรื่องของบทบาทหน้าที่ความก้าวหน้าเดือนนี้ไม่คิดอะไรมากค่ะพัฒนาตนเอง
โอ้ อืม
มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาตนเองถ้าเป็นในเรื่องของเนื้องานก็เป็นการพัฒนาขยับขยายต่อเติมให้ทุกอย่างดูดีขึ้นนะคะมีการพัฒนาถ้าคนที่ทำงานเป็นทีมก็หมายถึงการสร้างเครือข่ายสร้างทีมงานที่เข้มแข็งเกิดขึ้นเพื่อที่จะวางเป้าหมายความสำเร็จในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมถุนก็จะออกแนว ฮึด
อืม
สู้วางแผนจิตใจมุ่งเน้นเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่การทำงานนะถ้าใครที่ทำงานประจำหรือมีอาชีพเกี่ยวกับข้าราชการต่างๆก็หมายถึงก็มีแนวโน้มค่ะผลงานที่ทำมาก็มีโอกาสวางแผนมีแนวโน้มที่จะวางระดับเกี่ยวกับการได้ขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆเกิดขึ้นนะคะแล้วก็สังคมในเรื่องของหน้าที่การงานก็รู้สึกมีความเข้าอกเข้าใจกันดี
ครับอืม อืม อืม
การหันหน้าเข้ามาร่วมมือร่วมไม้ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะพัฒนาต่อยอดให้งานประสบความสำเร็จนั่นเอง
ครับอืม
นะถ้าเป็นในเรื่องของความรักถ้าใครที่เป็นคนโสดก็เดือนนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าอย่าโฟกัสเรื่องงานมากจนเกินไปนะสำหรับหนุ่มโสดสาวโสดพยายามแบ่งเวลาด้วยเนาะบางครั้งบางชาวราศีเมถุนอาจจะแบบโฟกัสเรื่องงานจนลืมในเรื่องของการวางแผนการมีเสน่ห์การจีบหรือการเขาเรียกว่าการ
อืม
ทำกิจกรรมที่เป็นการเชื่อมต่อเพื่อให้เกิดเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นเพราะนั้นก็พยายามให้เวลาเกี่ยวกับคนรักด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าพัฒนาค่ะช่วยกันทำมาหากินช่วยกันวางแผนในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานความรักก็ถือว่าพัฒนาไปต่อคืบหน้าอาจจะมีการวางแผนเรื่องการพบปะสังสรรค์ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าความรักเดือนนี้ก็ถือว่าเบ่งบานมีความเข้าใจกันดีไม่มีเกิดเรื่องของความขัดแย้ง
อืม ครับผม อืม อืม ครับผม
นะคะส่วนในเรื่องของการเงิน
อืม
การเงินโดยภาพรวมก็ยังถือว่าดีเพราะนั้นเดือนนี้โดยภาพรวมของชาวราศีเมถุนไม่มีอะไรมากค่ะทุกอย่างไปต่อพัฒนาต่อจากที่ได้วางแผนไว้แล้ว
อืมเก่งขึ้นประมาณนั้นนะมีความสามารถขึ้น
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ